พดไปเลยถึงหื้อพร้อมนะ
ตาสะออนเนาะ
อืม
ลายอย่างนี้นะโอ้โหเนี่ยได้กำไรอันนี้ เพียงกันกระดอนะเพียงกันกระดอแทบปลาเนี่ย ป๊าดทุกคน
เบิ่ง
บ่าวไก่เป็นก้อยปลาเนาะ
เบิ่งเพิ่นบ่าวไก่เพิ่นก้อยปลานี่ แซ่บเช่นใด เฮ้ยแซ่บเด้อเว้ย
สบายดีทุกคนมื้อนี้ เฮาก็ได้ย้ายมาอยู่ หม่องอัน
ทำ
ทำห้วยติ้ว
ทำเพื่อจะโอด
<laughs> ทำหยังก็นะบ่าว
โอ้ยติ้ว
เอออย่ามาทำเกียร์ตะโอด ทำห้วยติ้วนะคือมื้อนี้ก็เฮาสิมาอยู่นี่แหละทุกคน มาก็นี่แหละพากันดังฟืนดังไฟนะเตรียมเครื่องเตรียมของจะน้อยเฮาสิไปหาปลาหาปลามาก้อยบัดนี้
เอาอย่างมา
นั่นแหละ เพราะว่าปลาหน่อยนี่หลายนะทุกคนโอ้นี่ มองกับทีมงานเฮากางไว้นะ กางไว้เดี๋ยวเฮาสิกู้แล้วก็เดี๋ยวสิเอาไปใส่วางเงิน แบบไหลเอาเลยทุกคน เออถึงเนาะ โอ้นี่นะ ปลาหน่อยได้อยู่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวปลดก่อน
น่าจะคือ
นี่มองให้อยู่กันนี่แหละทุกคนมาอยู่ใน เพิงหินเนี่ยนะมันนี่ นี่ก็ทำความสะอาดก่อนเพราะว่า
เขาบอกเลยไม่ยัง
หลายคนมาอยู่นะแต่มีแต่เปลือกหน่อไม้
อ่ะน้อง โอ้ครอบครัว ไปมาเห็นปลาล้มนี่สิ
เดี๋ยวเรารอขึ้นไปไล่ เอาปลาอยู่เทิงนะไปใส่หม้องไล่เอาปลา <laughs> ถึงเลยเนาะ
คือว่า
มันได้โตเลยทุกคนนะ ถึงหลายโตเลย <laughs> ยัง เออ ใส่แป๊บเดียวเลย <laughs> ถึงเลยปลานะ หมอห้าหึงอีกทุกคน ปลาป้ามหน่อยๆนั่นเลยนะ ถือไว้ขนาดนะแต่เห็ดก้อยปลานี่ คือสิแซ่บทุกคนเพราะว่าปลานี่สดๆเลยนะ เออยันยันแต่ปิง อันตรายนะปลา โอ้ถือดีขนาดทุกคน ปลาหน่อยนะ ทาน มาเนี่ยมีปลาหน่อยเนี่ยบยันอดเลยของกิน
ใช่นะ
บอกไก่มาหาอีกแล้วทุกคน
ช่วยจนชุดแล้วได้ นอกจากนั้นเนาะช่วยจนชุดเนาะ
กลางสุดเลยปุ๊บปุ๊บกลางไปใส่กลางไปใส่บองอันนั้น
ก็ออกไป เอาไปพี่ก่อนจะมันลิฟต์พี่
ฮะ
ไปพูดไปพูด แล้วก็ ออมเหมือนเขาเขาทำ
ปลาลาย
เนี่ย
เออ
พูดเลยเนาะ
เขาเออเขาไปในซองมันหลด
นี่บอก
เออ ปลาเนี่ยใส่แป๊บเดียวเนี่ยได้เลยนะ
นี่นี่นี่ นี่
เออเยี่ยม โอ้แป๊บเดียวเลยเนาะ มันถึงแต่หัวมันหน่อยหนึ่งเนาะโอ้ถูก
นี่นี่
ดูทุกคน
เหลืองเออเลย
ลายเลย
แต่คือสิมันเนาะเป็นตัวเหลือง
โอ้
เอาไปติ่งปีกนี่นะ
โอ้ถูก
อ๋อจริงๆ
อืม
พดไปเลยถึงหูพร้อมเลย
ถึงหัวหน่อยเดียวเนาะ
ย่าน
นี่ ว้าวเลยป้าหน่อยเนาะแต่สะออนเนาะ
อืม
ลายอย่างนี้เลย นี่ใส่แป๊บเดียวเลยใส่แป๊บเดียวในได้เลยปลาน่ะ บ่ถึงคันแบบว่าใส่ปลาไหว โอ้ถ้าใส่ปลาไหวนี่เนาะ
เฮาไหนเจ๊ ได้เชื่อเบิ่งเชื่อ
บ่ได้บ่
อ่ะ
เบิ่งแมลง
มันหลุดบ่
เชื่อเบิ่งแมลงอยู่จัง
ได้
เออ
ก็ค่อยใส่อยู่หันเด้ก็ยังถือ
นี่ทุกคนมาดู
ชื่อชื่อก็เชื่อเบิ่งเด้อแมลงเด้อ
โอ้หลุดเนาะ
แน่
หลุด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 
ยังกันเบิ่ง
แปลว่ามันมันถือแค่แป๊บเดียวนะมันหลุดเลย
ข้าวเดียวมันที่อยู่ป่า
เออ
หันถึงไปมันมีอยู่ได้เจ้าเด้อเอาดูเอ้
อืม
เฮ้เฮ้
อืม ว่าเราถือแล้วเราต้องเอาเลย
เขา
เออ เอาไม่เอามันก็แล้ว มันก็ล่นไป สายน้อง
เบิ่แล้วบ่จาน
นี่เรานี่นี่
โอ้เนาะ
เอาหน่อย
<laughs>
เริ่มปิดละ
ลายขนาด
ถึกมองมันเนาะ
บทถือลายผมมีเอา
เอาถึกมองมันแหละ
อืม ไปดูกัน
คนที่หานิ้วมานี่อยู่ลงมึง
โอ้ถือว่า ลายเลยทุกคนปลาเนี่ย
กุย
โอ้ มันยังบ่ถืออยู่เนาะ
บ่ถือว่าทั้งไหน ดึงรถ
ดึงดึงมา
ถึกแล้ว ตัวยานมันบ่ถือ
เออ
ดิ
เอาหน่อยไหมยิกโหไว้เลยไหน
เอาขึ้นโคกไปได้
นี
โอ้
่
โหลึกเลยเนาะ ป้านี่มีแต่ป้ามันกระบกนะลาย
นี่แม่ ขอโทษนะตัวนั้นเขาไปฉีดเลยซื่อ
อืม
เออ ดี
อืม
ปากก้อย ไปแล้วปะ
เอาอีกวะ
ว่าเอาอีกแล้ว แล้วมันฉีดพอ
ปล่อยไล่ๆแล้วเนาะ
ก่อนหลายๆเลย
หมดหมดชมกับไล่อยู่ถึงนะ
เอาเต็มที่เลย
ตัวเก้า
โอ้ปิงปิง
มียังไง
ปิงกับลายนะ
เออสัมชีดูด
โอ้ย
เอาออกเนี่ย
ปลากระลายอยู่เนาะ
เออ
เออออกง่ายอยู่นะ
ถูเชื่อนี่
ใครอยู่ทีมงานเฮาบ่มีผู้ยันปิง บ่มีผู้ยันปีนเอามาคำไล่ขึ้นถึงนะ
อยากกินดอก
ดึงมาพี่ก็ได้นะปลาไหลเนาะ
เออ ดึงไปพา
ดึงไปแล้ว
ดึงไปหัน
ดึงเตอเลย
มองนะมองดูปลานะ
เสือปลาเนาะ
หลบไปหลบมาโอ้ยกลางแป๊บเดียวนะ
บ่
กลางปลาไปแป๊บนึง
ปลาขึ้น
บ๊อบปลาไปหันแล้วตัวนะฮะกลางตัวนี้ไปเลย
ตอนนี้เรา
เออตัดมาวางนะฮะ
ยากเด้อ
โอ้ยปลาไหวแป๊บเดียวกะ นั่นนะ
งามดี
ทีมงานเฮาก็ทุลักทุเลอยู่เอ้า ใส่เกือบยางในงอนหินจักเครื่องบ่ได้แล้วสิได้ อันสิได้ถ่ายเขียว <laughs> บ่ได้เอามือเนาะ
ชั่ว อู้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ปลากะ ปลากะเขาไปสนอยู่แถวหญ้านั่นนะ อืม
พี่พี่พี่
ถือเลยปลาน่ะถือสองตัวเลย แป๊บเดียวเองนะ สามสี่ห้า โอเค
ตัวตกตัวบ่
ฉันรับถึงมองอยู่ชี้
นี่เด็ก
ยังบ่ถึกบ่ ยังบ่หล่นเนาะ
พอก่อนพอก่อน เอาเลยซักมันก็จะ เนี่ยมันเกือบรุดนะฮะ
เออ
เออทำพ่อก่อน
คักลีนี่
นี่จุ่มมาเลยนะ <laughs> ใส่ระบบจุ่มแบบนี้เลยทุกคน
อืม
ถึกแล้วเนาะแป๊บเดียวเนาะโอ้แน่นอน
ไปเบิดเลย
แน่นอน
โอ้ จะอ่อนเด้
พูดจะฮอดใช่ใช่ไหมเนาะ
อืม อ๋อโทข้าวหุงอยู่ <laughs> อ๋อโท
มาชนนี่มาชนนี่หน่อย
อ๋อโทดิ
ชนนี่ชนนี่
อ๋อโท
นี่ก็นี้หน่อย
ดูเป็นอ๋อเป็นสายเลยทุกคน
ไอ้ตรงชั้นมีได้เนาะ
พี่พี่พี่อ้อมพี่ มาพี่มาพี่
เอาสองเทือเอาสองเทือ สองเทือ
เออ
หน่อยฟ้าเหรอ
อ๋อมันมาสิทำไรไปให้มันไปก่อน
น่าอ่ะน่ะ
ให้มันไปก่อนจะงอมเอา
เออ
ให้มันเข้ากลางก่อนพี่พี่ อ้อมพี่ป้ามันอยู่พี่ เออ
สามเด็ดเลยสามเด็ดสุด
ง่วงมันตอนนี้
ดูนี่ โอ
ไม่ต้อง
้ทุกคนตาสองออนนะ นี่ ปลาหน่อยได้เลยเรา นี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา
โอ้เถอะโอ้เถอะโอ้เถอะ ไล่เลยไล่เลย โอ้เถอะเนี่ยได้กำไรอันนี้เพียงกันกระโดดนะเพียงกันกระโดดแต่ปลาเนี่ย ปลาทุกคน
หน่อยอีโน่
โพดปลา นี่นะ
บัตรเดียวกับพ่อแล้วนะ
มึงเคยเห็นไหมเธอ
บาทเดียวนะนี่ บาทเดียวเต็มหม้อเอามึงดู
เมื่อว่าบาทเดียว
เอาอีก
เอาเอาเอาอีกก็ได้
เอาอยู่บ่หรือเมื่อ
เอาอีบัตรเนาะ
เออ
นี่เลยจะได้หลายได้กินโชค คือว่านี่คือเดียว
เดี๋ยวได้จ้ะ
เนี่ยมันได้นะ
เอาเลยเอาเลย
เมื่ออื่น ตอนเช้ายังมาอยู่
พอเยวยังละมาเลยนี่ทำเลยพอเยวยังมาเลย
อืม โอ้
คือมันอยู่ผู้เดียวมันเนาะ
เราเห็นนี่เราจะอ้อนเลยแล้วเนี่ย
โอ้โหมือขึ้นนะ
ว้าวดูเบิ่งดูกันไป
เอาอันนั้นที่ ภาพนิ่งเนี่ย
ฮะ
โอ
ล่นละ
้
เบิ้ง
เอาไปไปน้อยมันสิหล่นนะ
เอาภาพนิ่งเอาไว้เนี่ยค่ะ
ปิ๊งปิ๊ง
หมูป่าบุรพา
ผ่าน
ว้ายทุกคน โอ้ปีงกะ โอ้ดันนี้โอ้คือตัวใหญ่ใช่ปะใครเดี๋ยวไปจับเนาะ ใครเดี๋ยวมันบ่จับคน
ไม้ผมเลย
จับเสือเลออยู่ดอกอันนี้เสีย
มีแต่คนจับ
อืม
ไม้เลย
โอ้ยอันนี้ยังใช่เลย
<laughs>
มาออกเลย
กำไร พา โอ้พอแล้วรอบเดียว <laughs> ยันปิ้งละ
นี่ คนแท้นี่
โอ้
มันพบเอากินนี้ได้ผ่าน
โห
โอ้ยเอาไปปีกเนาะ
นะ
อืมอืม โอ้จับเออเออเห็นอยู่เลย
โอ้ยเฮ็ดเยอะ
พอจะนี้
โอ้ ใหญ่ก็ใหญ่ข้างใหญ่แน่เลย
ใช่ครับเดี๋ยวใช่ มันพบเอากินนี่ผ่าน
สันๆลงเลย
ลอยไม่ได้ปล่อยขึ้นทุ่มนี่
ปัน
เนาะแถวนี้
ออกมาได้ ตำไม้ตำไปได้
จักป่าไปเฉย
โอ้เสาอะไรนะโอ้ หล่น
เขาบอกว่าปลายัง
ปลากระบอก
ปลากระบอก อืม อืม โอ้ลายขาดขนาด พอแล้วมั้ง พอละ
เพราะบัตรเดย์ก็เลยกินแล้วนะกันกินแล้วนะ
เออ เอาไว้ขนาดไหน
เนี่ยนี้นะคือตะไคร้ว่าไม่ได้ลายไม่ได้ลาย ผมชอบ มันหนีมีนะกะ
ไปเป็นอยู่เนาะ
เอ็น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 
อ่ะ นี่ก็พอเลยทุกคนป้ากะแต่ลายเติมนะ เดี๋ยวบัดนี้เขาจะเอาไปเห็ดก่อยนะ ก่อยปลาใส่หมดแดงนะใส่สมหมดแดง นี่จะเอาพักไปกินกับอันอันนั้นนะ ก่อยปลา
เฮ็ดทางน้องหมอ
ฮักกะเห็ด มาช่วงนี้สวยงามนะทุกคน แดดกับบ่แห้งปานใดละบัดนี้ อย่างได้นี่เสียงฝ่าห้องนะอยู่คือฝนสิตกนี่ทุกคน นี่เฮากลับมาก็นาบ่าวก็หนึ่งเขาไว้ฐานนะ โอ้พอดีเลยทุกคน รู้สึกว่าเริ่มหิวแน่ๆๆ อ๋อนี่วางเฮานอนมื้อแรงนะ เดี๋ยวพากันนอนนี่แหละ
นั่นแหละ ตุ้ม
คือวางได้ใน พาห้องอยู่ แต่ว่าบ่แน่นะบางทีอาจสิตกทุกคน
ตุ้ม มึงละ
ก็นั่นแหละทุกคนได้มากก็เดี๋ยวเฮาเฮ็ด เฮ็ดก้อยปลานะบัดนี้ ตอนนี้ก็แดดจ้าขนาดนั้นทุกคน นั่งซ้อเก็บปลากัน นี่ มาไล่เติบไป
แล้วก็อ่านกับปาร์ตี้แล้วก็
อืม
โอ้ไปทางไหน
โอ้โอ้
กันบ้านนี่คือเป็นคนอยู่ซาอยู่นี่นะ
ฮะ หากะมาเนี่ย อันนี้ได้อันนี้ได้หมูนะ
ฮะ
ได้หมูป่า
เดี๋ยวหมูป่า เออ
อะไรนะ กินได้ไหม อย่าไว้อยากดอก
ไม่ยัก
บ่ได้บ่หมูนะ ท่านบ่บ่ได้ก็ได้นะเอาไปได้ไหม
บ่ได้
เอาบดองมัน น้ำไปลูกใส่ มีได้
มีบ่
มีอะไรโอ
โอ้ยมา มาดอง้มา เครื่องบดองอย่างแก้มว่าเขาโต๊ะ
เป็นยังสิก้อยป้าวะนี่นะ
เออ
เขาโต๊ะเขามีได้ เขาโต๊ะดิเขาโต๊ะค่อยมาที
ตัวยัง
โต๊ะอันนี้ว่ามีได้ไปแล้วเหรอ
ก็เอาไปได้หมู
ได้หากตะแบบนี้
เออ โอ้ยอันกินเพิ่นกะ ปลาซิว
ก้อยนะ
เออก้อย
ปลาซิจะก้อย
แม่น แม่นกินคู่มืออันนี้นะ
โว้ย บ้านนี่ก็แต่ก็ห้อง
แม่นบ่
กินจน กินจนตายจนบ่อยากจังได๋อะไรน่ะ
เอ๊ะจะทายไม่มีปืนอยู่
โอ้ยชนซอเพียง ไม่ใช่ได้ยัง
โอ้รุ่นนี้ไปได้ดอก
อ่าเด้อ
โอ้เล่
อ่าน
ป้าโถเพียงไปเฮงแท้ได้แน่นอีกป้าโถเอาไปเชื่อนี่ฮะ
อ้าว เอาอยู่กกไม้พุ่นละ
ป้า โถโอ้สันสิกินป้าสมพ่อท้องจนโซนได้หมูมื้อนี้
เออ
<laughs> ได้ทั้งหมูได้ทั้งเล่น
โย่
เออจังได้กับมื้อแรงสิไปเยี่ยมยามอยู่หรอก
เนี่ย มื้อนี้ก็กินข้าวแล้วก็สิมื้อ
เออเมื่อมันนี่บ่
เดี๋ยวเอาบ้านมามากับมีได้คือกัน มากับมาที่เขามีจักรไปเขายาน นี่ ก็จะเริ่มมา
จักมันแล้วเนาะ
ผู้เดียวเขาก็มาสองคนก็มาคือใกล้ว่าเลย เออเขาเคยไปเคยมาแล้วนี่เขาเลย
นี่เดี๋ยวเราสิพักเป็นตอนประมาณนี้นะ มันเป็นตอนนะเดี๋ยวเราสิไปคั่นสมมดแดง
นั่นได้ ถือก็มาเอาแต่ก้าวคอยกับยานได้
ทุกคน
จักคนเขานี่
นะ
จักคนเขา
สาม
ลูกคน ไปไปทันที ไปทีนี้ โอ้ยจำได้เพิ่งเฮ้ย
ฮะ
เขาเฮ้ยละ
อืม
เนี่ยขึ้นก็แล้วอยู่ ไปฮะเลยเฮ้ยเลยทีนี้ขึ้น
หลายแค่บ่
โอ้ นี่ห้างหมดก็อยู่ในไกลๆเลยนะทุกคน เอานี่เลยนะ อุ้ย อืม อืม โอ้ทุกขักเลยทุกคนสมขักเลย อืม
อืม
โอ้มีตำมะฮุงผมเนาะ
แมนแมน
อ๋อเจ้า ขักเลย ตำมะฮุงแล้วก็ ก้อยปลาอย่างนี้
เออ
มีของดีเป็น ตบคมมันน้อืยๆนี่
อ ม
เออ
ใช่นี่มันมีเฮา
ไปแล้วเดี๋ยวอยู่นี่ อยู่ยานไปเลย
ปิ้งหนังหมู
อ๋อทุก
อันนี้มันลายผม มันบ่เสียมันตาย บ่เอาเบิดเลย เอาใส่ตัวนั้นซะบ่
ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ลงนี่ก็ได้ไม่เข้าไม้ ตักไว้เลยนะ
อ๋อทุก
ตีมันทันชุก
ลองชิมเหมือนกัน แล้วเลย
ตกจุดจีบ
อีกน้อยปุ๊บเดี๋ยวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองน้อยติ๊กนาฬิกา
ปุ๊บจะได้
หัวเร็ว
ลองเบิ่งอีกก่อน
ครับเร็ว
อืม จักเข้าใหม่จักยีดินใช้นางกรอบกรอบ
เจ็บจำได้วะ
อืม
เอาเอา เอาเอา
เบิ้ง
บ่าวไก่เพิ่นก้อยปลาเนาะ
เบิ้งเพิ่นบอกไก่เพิ่นก้อยปลานี่ เจ็บจำได้ เฮ้ยแซ่บไปเว้ย
อืมยำจังเรื่องกว่าๆบ่แม่นปนกับอัน
อืม
ซ้ายบ่น่ะบ่าว
เหมือน วันนี้เก็บเอา
อืม
เพลงนี่เมียไปไป
โอ้นี่มีก้อยปลา แล้วก็ ตำบักหุ่งมาเนี่ย อันนี้หมูป่าของบาดอน เพิ่นได้หมูป่านะ ก็เลย เพิ่นแบ่งมาให้ทุกคน อันนี้นั่งหมูป่า
นั่ง นั่งมันกับบทบาทเนาะ
ชุบ ชุบอะไร
ซุปอยู่ดอกนั่ง
ชุบอะไรมันมันมันกระแดง
หมูหน่อยวะ
สองเท่า
ผักสมิกเนาะ
แล้วก็ไม่
เอาก็อ๋อเขาก็ห่อนเนาะ
อ่าเขาก็ห่อน
แซ่บแซ่บ
เขาก็ห่อนครับตำบักหุ่ง
แน่นกินกระแสบอยู่ว่าหัน
อืม
อืมเขากันเลยใช่
อืมหวังป่ะ
มีสินหมูป่าพร้อม อันบุฟเฟ่เพิ่นให้มา
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำหุ่งกับชิ้นหมูป่า
มามา
แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่
แซ่บป่ะ แซ่บเลยนี่
แซ่บ แซ่บเหลือ
เบิ่ง
โอ้
ลองเบิ่งนั่งเบิ่งดู
อืมอืม
แซ่บเลย
อืม เออ
นั่งมันบ่ได้เหนียวคือขิดเนาะ
มันเยอะจะต้องมั้ง แล้วมันได้
เออ
อ๋อ
ตัวนี้มันนาแล้ว
น้ำสองนิ้ว มันเยอะ
ว่าอันนี้ตัวน้อยซื่อๆเนาะ
ก้อยปลา
น้ำได้น้ำได้แล้ว ตัวเยอะนะ
เออ
อืม
ไปเรื่อยก็หันก็ ไปนี่มาคุยจะถุงบ่
อ้าวว้าวเลยเดี๋ยวจำกัด
ว่าถุงเม
บุเพชรบ่
มันหัน
มันหัน
อืม บ่ได้กอกก่อนบ่
อืม
อืม
บ่ได้แก้ข้าวบ่
จ้า
แก่ข้าวนะวะ
อืม
อืม
กินนี่คือกล่อง เด้อเด้อ
อ๋อเดี๋ยว
อ่าคัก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 
อืม
โอ้ครับ
แกม
อืม
ล้างข้าวล้างข้าว
อันยังมันไล่เถอะวะ
บ่หน่อยนึง
อืมเออบางเถอะ
หลังข้าว
ล้างข้าว
กินอะไรก็นอนได้นี่
แต่แต่ดองนังกี้นี่หลาย
อืม
ล้างข้าว ใช่
บ่ลังข้าวบ่ทางเนี่ย
บ่บ่
จัดให้แน่นะบ่าว
หืม
บ่าวคำไหลจากหลังข้าวแล้ว
เอาบ่ เอาบ่ ขมิ้น
<laughs> อืม อันนี้ออกออกดำๆเนี่ยประมาณนั้นนะทุกคนอัน
สองมือ
มักพริกเพราะว่ามักพริกเนี่ยเขาเผา
สองมือละ
เผาให้มันออกดำๆเลย
เออ โค